มันอยู่ที่ว่าคำถามที่เราอยากจะถามเนี่ย มันเกี่ยวกับการกระทำหรือเปล่า เป็น action ไหม
อ๋อ การกระทำ
หรือว่ามันเกี่ยวกับเอ่อสภาพความเป็นอยู่ลักษณะอะไรพวกนี้ฮะ ที่เป็น state หรือ description
สภาพ ลักษณะ ความเป็น
ครับ ถ้าเราแยกตรงนี้ออกได้นะฮะ การเลือกใช้เนี่ยจะง่ายขึ้นเยอะเลย
อ๋อ หมายความว่าถ้าคำถามเน้นไปที่ว่า ใครทำอะไร ก็ใช้แบบหนึ่ง
ใช่ครับ
แต่ถ้าเน้นไปที่เอ่อเขาเป็นยังไงหรือมีลักษณะยังไงก็ใช้อีกแบบ
ถูกต้องครับผม
งั้นเราเริ่มที่การกระทำก่อนเลยไหมคะ ที่ต้องใช้ do does
ได้เลยครับ ตัว do does เนี่ยเราจะใช้เมื่อคำถามมันเกี่ยวกับ action หรือการกระทำ โดยจะใช้คู่กับคำกริยาหลักที่เป็นรูปเอ่อรูปพื้นฐานเลยที่เราเรียกกันว่า base verb หรือช่องหนึ่งอะครับ
กริยาช่องหนึ่งแบบไม่เติมอะไรเลยนะคะ
ใช่ครับ ไม่เติม s ไม่เติม es ไม่เติม ing ใด ๆ ทั้งสิ้น รูปดั้งเดิมของมันเลย
ค่ะ
ส่วนหลักการง่าย ๆ นะครับ ถ้าประธานเป็น I you we they
อือฮึ
หรือเป็นคำนามหลาย ๆ อย่างที่เป็นพหูพจน์นะครับ
เราจะใช้ do
ใช้ do
ครับ
เช่นเอ่อ do you understand คุณเข้าใจไหม หรือ do they live here พวกเขาอยู่ที่นี่หรือเปล่า
มีล่ะคะ อย่างเช่นเขาผู้ชายเขาผู้หญิงหรือคำนามอันเดียว
อ่า นั่นแหละครับจุดที่ต้องระวังเลย ถ้าประธานเป็น he she it
ค่ะ
หรือเป็นคำนามเอกพจน์ คือมีแค่สิ่งเดียวอันเดียวคนเดียว เราต้องเปลี่ยนไปใช้ does ครับ
อ๋อ ต้องเป็น does
ใช่ครับ เช่น does he know the answer เขารู้คำตอบไหม
อืม
หรือ does this machine work เครื่องนี้ทำงานหรือเปล่า มีตัวอย่างจากในคลิปที่ชัดเจนมากเลยคือ does your wife speak English?
อ๋อ ค่ะค่ะ
คำว่า your wife เนี่ยคือภรรยาคนเดียว เป็นเอกพจน์ ก็เลยต้องใช้ does ครับ
จุดนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือต้องดูประธานก่อนเสมอเลยว่าจะใช้ do หรือ does
ใช่ครับ ใช่ครับสำคัญมาก
เพราะหลายคนอาจจะเผลอ อืม ใช้ do กับพวก he she it ไปเลย ซึ่งจริงแล้วมันมันผิดหลักเนาะ
ผิดหลักไปเลยครับ
โอเคค่ะ งั้นเคลียร์เรื่อง do does ที่ใช้กับการกระทำไปแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าคำถามเราไม่ได้เกี่ยวกับว่าใครทำอะไร
ครับ
แต่เป็นคำถามเกี่ยวกับเอ่อสภาพ หรือลักษณะ เช่น เขาเป็นคนยังไง หรือถามว่าสิ่งนั้นคืออะไร อันนี้ต้องใช้กลุ่ม is am are ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ กลุ่ม is am are หรือที่เราคุ้นเคยกันว่า verb to be นี่แหละครับ จะใช้เมื่อแก่นของคำถามมันคือคำคุณศัพท์ adjective ที่บอกลักษณะ
อ๋อ คำคุณศัพท์
หรือเป็นคำนาม noun ที่บอกว่าสิ่งนั้นเป็นใครเป็นอะไร
ค่ะค่ะ
ตัวอย่างง่ายๆเลย เช่น ถ้าจะถามว่าคุณเหนื่อยไหม